สวัสดีครับเด็กๆได้เวลามาร้องเล่นเป็นเพลงเพราะๆให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วเด็กๆพร้อมกันหรือยังครับ
นิ่มพร้อมมากเลยค่ะ
ครับผมเพลงที่เราจะร้องในวันนี้เป็นเพลงที่เด็กชอบร้องชอบเต้นกันมาครับมาเรามาฝึกร้องกันก่อนเลยครับ
เช้านี้แดดแจ่มใส ลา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  เช้านี้แดดแจ่มใส ลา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  ไปไหนกันดีไปทะเลดีไหมไปทะเลดีไหม ไปยังไงกันดี ไปไหนกันดีไปทะเลดีไหมไปทะเลดีไหม ไปยังไงกันดี ไปรถไฟชึกชักชึกชัก ไปรถเมล์เย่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 ไปรถม้า ไปรถไฟชึกชักชึกชัก ไปรถเมล์เย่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 ไปรถม้า ไปยังไงกันดี ไปยังไงกันดี
เป็นยังไงครับร้องได้กันทุกคนหรือเปล่าครับ
ร้องทันกันอยู่แล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ
ถ้าอย่างนั้นเรามาร้องเพลงไปไหนกันดีให้ทุกคนได้ชื่นใจกันอีกสักรอบนะครับ